เร็วเร็ว ขาก็ยกก็ยกอะ ดูไอ้ลดน้ำหนักได้มาหน่อยมั้งเนาะ ไปเข้าบ้านกันไปลูกปะ อืม ผู กินหมาก ไม่ต้องไปเก็บของใครแล้ว มีกินแล้วฉันน่ะ ที่ผูกินหมาก กินวันละคำสองคำฉันก็พอกินมาลูกมา สวยไหม เนี่ยนี่มันต้องเปลี่ยนกระถางไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยดอกมันถึงจะดกเหมือนของเขา ใช่ไหมต้องตัดเนี่ยต้องขยันตัดไอ้พวกเนี้ยขยันตัดขยันใส่ปุ๋ยแล้วเดี๋ยวมันจะแตกพุ่มอู้ยแกแยกปลูกไปเถอะเนี่ย เราไม่ได้ช่างทำเอง เฮ้ย ไปลูกไปเร็ว ดูไปดูมาเวียนหัว ดูไปดูมาเวียนหัว โอ้กุหลาบแดงเนี่ย วีดอกนี้ก็งดงาม สดชื่นมากพี่หนึ่งเนาะมันเห็นดอกแล้วก็ชื่นใจ อีสีเหลืองนี่ใช่ยังไม่มี ไม่มีดอกนะหมัวก็งาม โอ้ โอ้ นะดอกไม่โตมากสีเหลืองอะ ล่าง ดอกไม่โตเหมือนนี้นู้นนัก อีนี่ยิ่งเล็กใหญ่เลยเนี่ยอีเนี่ยสีม่วง ก็เลื้อยเหมือนกันแต่ดอกเล็กๆเล็กๆเออ หนึ่งค้างอีกแล้วปล่อยมันปล่อยมันปล่อยให้มันค้างไป ปล่อยใจไปก็ต้นไม้อืมนี่นี่งามนะ มาปลูกให้ ปูนมาลูกแล้ว หนู โอ้โหมางี้ลูกแล้ว มีกับข้าวให้ยายแล้วไปไกลหรือเปล่าคะไม่แล้วค่ะ มันก็เป็นมันตามเรื่องตามราวมันปล่อยมันไป ตามยถากรรมแกแกจะไปฝืนธรรมชาติมากนะ ค้างแกจะไปทำไงมันก็มันนะ ใช่ไหมเราไม่ได้ผลิตเองนะพวกคลื่นพวกสัญญาณพวกเน็ตพวกเน็ตเนี่ย ก็ต่อยปล่อยมันเป็นตามยถากรรมไปเนี่ยเอาไปทาหน้าทาตากันเข้าทาทุกวัน ทามั่งกินมั่งอะไรมั่งไป เนาะปลาต้มส้มนาเราไม่ได้ต้มส้มมักต้มเค็ม มันก็ไม่ใส่ปุ๋ย เนี่ยอีนี่ก็ไม่ค่อยจะแตกนะเนี่ยอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ลืมไปแล้วอ่ะ โชว์กาวชั้นกาวเชิงเนี่ยเห็นไหม หนังกวักกวักเงินกวักทองเนี่ยกวักมาหน่อยสินะแม่คุณ เออ เล็กๆน้อยๆชมต้นไม้บางฉันก็ไม่ค่อยฉันอยู่บ้านฉันไม่ค่อยได้ออกมาเนี่ยแกรู้ไหมนะ ฉันนั่งอยู่กันในบ้านฉันไม่ค่อยได้ออกมาตรงนี้เลยเนี่ย ฮะ ปูน เฮ้ยอย่าให้เรียกบ่อยเนอะ เดี๋ยวกระบองลง ไอ้ปูน มึงได้ยินไหม นี่ ทีนี้สำหรับ ใครมากินนั่งกินเหล้าขาวกันตรงนี้ได้ จะกินเบียร์ต้องไปกินในบ้าน ใกล้ๆตู้เย็นไหมถ้าเหล้าขาวตรงนี้กึ๊บ สวยไหม ก็มีผักกินมั่งแล้วก็มีต้นไม้ไว้ดูเล่นมั่งเนาะ มันก็มีทำให้ชีวิตเราสดชื่นมีชีวิตชีวาเหมือนกัน เออเช้าเย็นก็ยังดีฉันไม่ค่อยได้ออกนอกบ้านแล้วนะแก มอนสเตอร่า ใช่ไหม พวกนี้ไม่ค่อยสนมันไม่มีดอกวะ เนาะเดี๋ยวนี้ฉันชอบอะไรที่มันมีดอกมันสดชื่นกว่ากันวะ เนี่ยทีแปลงนี้เขาขายเนอะในรั้วเนี่ยหกงานหกล้าน ใครจะอยากมาอยู่ใกล้ฉันก็มาซื้อได้เลยนะในรั้วเนี่ย หกล้านถม ที่เรียบร้อยอยู่พร้อมอยู่ได้เลย ใครอยากซื้อก็ ทักฉันมาได้ ลดได้นิดหน่อยมั้ง ฉันไม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งฉันถูกรางวัลที่หนึ่งฉันก็จะซื้อไว้เอง นี่จะมาแยกอันนี้ปลูกใส่กระถางปลูกข้างหน่อยน้อยนี่มันก็สวยดีนะเมื่อก่อนสมัยวัยรุ่นวัยรุ่นฉันปลูกเต็มเลยเนี่ย ไอ้ปกบัวสวรรค์สแวะเนี่ย พูดมาลูก นี่เก็บขวดไปขายฉันนะ เก็บเขาไว้เนี่ย ขายได้ห้าบาทสิบบาทก็ยังดีดีก็ทิ้งไว้รก ฉันก็เหมือนคุย หนึ่งดูแลคนแก่คนตาบอดด้วยเหรออืมมาดูแลกันไปเนาะ ดีเราโชคดีที่ได้ดูแลเขารู้เปล่าดีกว่าเราโชคร้ายให้คนอื่นมาดูแลเราเรามีศักยภาพที่ดูแลคนอื่นได้ถือว่าเราโชคดีแล้ว ใช่ไหมนึกถึงคนที่เขาให้เราดูแลจริงๆเขาก็ไม่อยากให้เราดูแลเนาะเขาก็อยากจะแบบ มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเราไม่อยากให้ใครมาดูแลเนาะเราถือว่าโชคดีแล้วคุณต้องคิดอย่างนั้น ใช่ไหม โชคดีที่เรามีศักยภาพพอได้ดูแลเขา คิดว่าไหมมาปูนมาเฮ้ยเร็ว จริงค่ะพี่จริงไหมน้องรักจริงๆจริงค่ะสวัสดีค่ะเหมียว เจ้าปูนก็เดินมาหาพี่หนึ่งหลายรอบแล้วนะนวลนางหัวโดอยู่นั่นปูน come on quickly quick
เมียหายเมียหาย
Quickly. Come on.
เมียผมหา
ปุนปุน
ย
ปุนปุน จอดอีกแล้ว เร็ว ภาษาอังกฤษก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะมึงเนี่ยกูก็อยากจะ show off หน่อยว่ามึงก็ฟังภาษาอังกฤษรู้ดีไอ้ปุ้นกูขายขี้หน้าเขาแก้วเนี่ย Come on ปุ้นปุ้น ไอ้ปุ้น <laughs> ไอ้ปุ้น <laughs> มาเร็ว กูจะพูดภาษาอังกฤษจะ show off เขามั่งมึงก็ทำกูขายขี้หน้า ไอ้หากวาดไส้ กวาดไส้กวาดพุง สวยไหม สวัสดีครับ เออ อืม เงิน อ้าวอ๋อนึกแม่ตกใจนึกว่ายีไม้หาย อ๋อนั่น ทีนี้ก็เรือนหลังเล็กนะสำหรับไว้พักผ่อนตอนกลางวัน รับแขกใครไปใครมาหายายก็จะมาหาตรงนี้ อืมบ้านลมลื่นนาอยู่ที่มีชีวิตชีวาแต่ความสุขอิจฉาคุณหนึ่งตามดูทุกคลิปรักยายดอกไม้ฉันก็อิจฉาแกเหมือนกันนะ ยายอยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนพี่หนึ่งวันนี้ทำอะไรทานข้าวครับ บ้านสะอาดมากเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นครัวฉันวันนี้อารมณ์ดีให้ดูสักหน่อยบางวันบอกขอดูบ้านดูครัวหน่อยฉันพระด่าชิบหายมันมึงจะมาอยากดูอะไรบ้านกู ใช่ไหม วันนี้ให้ดูกันหน่อย อืม ตู้เย็นก็จะมีสี่หลังนะคะ ในบ้านอีกหลังหนึ่งเพราะฉันต้องแช่ของเยอะ เพราะฉันไม่ค่อยได้ไปตลาดกับเขาดูอะไรเละเขะขะนี่ ในครัวในครัว ในครัวฉันก็จะเป็นงี้แน่ลงลงจงจงกระโปงกระเป้งงี้แน่ หม้อไหกระมังหม้อกระแขวนนี่ลงนี่ดงดงเนง เตาแก๊สอยู่ตรงนี้นี่เตาถ่านก็ว่ากันไป นี่ซิงค์ฉันก็มีเยอะ ซิงค์อยู่ตรงนี้สอง นี่ตรงนี้หนึ่ง นู่นอีตรงหน้าประตูนู้นอีกหนึ่งตรงนู้นเออในบ้านอีกนู้นตรงนี้อีกหนึ่งในตรงนี้หนึ่งตรงนู้นอีกหนึ่งตรงนู้นอีกหนึ่ง ซิงค์ล้างมือเยอะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสโตร์เก็บพวกน้ำปูน้ำปลาน้ำหมูกน้ำมันฮะอะไรต่ออะไรที่แบบ จะอยู่ในนี้วางเปล่าซะแล้วไม่มีอะไรแล้วเห็นไหม ช่วงนี้ไม่ค่อยมีสตังค์ไปซื้อมาตุน ข้าวของก็ลอยหล่อในตู้ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย <coughs> <laughs> นี่ออกไปนอกบ้านทีนี้ก็จะเข้าไปบ้านในเรือนใหญ่ก็ประตูนี้ประตู แต่ว่าไม่ค่อยได้เปิดรับประตูเนี้ย เกียรติก็เข้าไปนี่ อืม ที่ทางนี้ปังก็จะนั่งเฝ้านี่เพราะว่า ไปทางนี้ก็จะเป็นห้องนอนย้ายไปทางนี้ ทางนี้ไปนี่แล้วก็ทางออกนู่นออกหน้าบ้านประตูหน้าออกตรงนู้น ใช่ไหมอีตรงนี้ก็จะออกประตูหลังบ้านไปอีกไปนู่นไปอีกหลายทอดหลายเทบ้านฉันนะ เอาซะแค่นี้นะพอ นี่ขโมยขโจรมันจะมาดูทางหนีทีไล่จะมาลักกระทะกระทิงพาไปดูจะไปเห็นกระทะเห็นเตาแก๊สฉันจะมาลักไปซะหมดที่จะไม่มี เครื่องมือทำมาหากินฉันนะ ห่วงสมบัติพัสถานอะไรไม่มีแล้วขโมยขโจรมันรู้ มีก็พวกกระทะกระทิงกระมงกระมังสำหรับไปทำน้ำพริกขายนี่แหละ เฮ้ย แต่ถังแก๊สลูกก็เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้เนาะ ลักไปสักลูกก็ตายเลย เอ้ยเขาวงกตใช่ไหมอืม ดูเยอะนี่ก็ออกไปในสวนได้ทั้งนู้นก็ออกไปได้ หลังบ้านนู่นก็ออกได้ ที่ตรงนี้ก็มีเตียงนอน เล็กๆสำหรับฉันไว้นอนดูยีดอกไม้อันนึง คือพรุ่งนี้วันจันทร์ อีกแล้วพี่หนึ่งอ้าวเหรอ เล็บมือนางฉันก็ปลูกเอง เราดูก็นั่งยิ้มคนเดียวเรายิ้มทำไมเนี่ยอืม เนื้อเนียนเดียวเนาะ อร่อยหอม กล้วยเล็บคุณนาย อย่างนี้เนี่ยเนื้อมันหนืดหนืดทุกคนเหนียวหนืดอร่อย ปลูกกันอยู่สองกก ไอ้เขือยังไม่แก่ เนื้อมันแน่นเหนียวนึบ อร่อยกว่ากล้วยหอมเลยเนี่ย ลองหืออืมอร่อย กล้วยหอมเนื้อยังไม่แน่นแบบนี้เลยอืมถึงด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ก็เห็นไปแล้วฉันกินกล้วยทุกวันฉันก็สวยวันสวยคืน สวยจนสวยไม่รู้จะสวยยังไงแล้ว สวย จนไม่รู้จะสวยยังไง เนี่ยอย่างนี้ยิ่งสวยใหญ่เนี่ยสวยจนล้นเห็นไหมนี่ อย่างนี้ยิ่งสวยใหญ่นี่เห็นไหมแล้ว โอ้โหแต่อย่างนี้ก็ ใคร เห็นก็หัวใจสลาย สลายมาลายสิ้นในอินทรีย์ อืม ใครจะสวยเกินฉันนะมีไหมล่ะ มีไหมล่ะในช่องเนี้ยอ่านใครโชว์มาหน่อยที่สวยกว่าฉันนะอ่ะ น้องเอ๋ย <laughs> สวยไม่เผื่อเผื่อไม่ได้เลยของอย่างเงี้ยใช่ไหมขอบคุณนะคะหัวใจส้มนี่คือน้องหนึ่งไหมคะ <laughs> มีไหมที่สวยกว่าฉันในช่องนี้เก็ต เสนอตัวมาดิ พรุ่งนี้หมอ จะมา